สวัสดีครับท่านผู้ชม คลิปนี้อยู่ที่สาขาที่ สิบเอ็ด นะครับ สาขาน้องใหม่ล่าสุดนะครับ ตลาดจอมพลครับผม จังหวัดขอนแก่นนะครับ คลิปนี้มีเมนูอ่อมเครื่องในรวมมาฝากต้อนครับผม เป็นอ่อมเครื่องในแบบสดนะครับเด้อ มีทั้งแบบสดและแบบเปื่อยนะครับเนาะ มื้อนี้นำเสนอแบบสดให้ดูครับผม นี่ครับก็ประกอบไปด้วยครับ บักไข่หลังครับซอยไปก่อนหมู่ครับ อันต่อมาคือหัวใจนะครับเด้อ อันกำลังซอยอยู่นี่คือตับครับผม นี่ครับ หั่นลงไปครับ อันละเล็กละน้อยครับผม ผสมผสมกันไปครับ หลากหลาย texture ใส่นำกันนะครับจั่งแซ่บเนาะ บางอย่างนี่แม่นคะน้าครับ อันต่อมานี่คือดอกจอกครับผม นี่ครับ อันละคำสองคำ อันละตอนสองตอนครับ สามสิบกีบก็ใส่ลงไปนำกันครับผม นี่ครับ ปกติเครื่องในพวกนี้สิอยู่ในชุดลาบเนาะครับ มื้อนี้เรามาอ่อมครับ นอกไปจากนั้นยังมีที่เด็ดนี่ครับ อีกอย่างหนึ่งครับ ไข่หะหลำครับผม ตัวนี้เฮ็ดย่างก็แซ่บเด้อครับเด้อ ลวกจิ้มก็เด็ดครับผม เอามาอ่อมนี่ก็สุดจัดคือกันครับนี่ นี่เลยครับ คันมาเฮ็ดพวกเมนูแบบเนี้ยบ่าวบอยสิบ่ค่อยปอกไอ้หนังชั้นที่สองออกนะครับ มันสิมีหนังหุ้มอยู่สองชั้นนะครับเด้อ หนังชั้นนอกนี่สิเหนียว หนังชั้นที่สองเนี่ยที่ติดอยู่นี่ครับ คันมันสุกมาแล้วมันจะเป็นปุดปัดปุดปัดเนาะครับเนาะ ก็เลยคงไว้ครับ นี่ครับ ตอนต่อมานี่เป็นไส้อ่อนเนาะครับเนาะ เอาเพิ่มความนัวแหน่จักหน่อยครับ ให้มีกลิ่นหอมของเนื้อนำจักหน่อยครับ ใส่น่องลายเข้าไปนำครับ สำหรับสาขาขอนแก่นของเรานะครับ ปัจจุบันนี้มีอยู่สองหม่องนะครับเด้อ มีอยู่หม่องตลาดจอมพลที่กำลังถ่ายทำอยู่นี่แหละครับ และอีกหม่องหนึ่งก็อยู่ถนนเหล่านาดีครับ พี่น้องท่านผู้ชมอยู่ทางโรงงานขอนแก่นแหอวนพู้นครับ อยู่คนละฝั่งเมืองนะครับ พี่น้องทางขอนแก่นอยู่ใกล้สาขาใดก็เลือกใช้บริการได้เลยครับ ได้ต่อนแล้วมาเบิ่งในส่วนของน้ำครับผม น้ำซุปที่เราใช้นี่ครับเป็นน้ำต้มเนื้อเลยนะครับนัวๆข้นๆจั่งซี้เลยครับผม หอมนัวเนื้อบักอย่างคักเลยครับนี่ครับ น้ำซุปตัวนี้เราสิไปใส่ในพวกเมนูต้มแซ่บต้มขมพร้อมเด้อครับเด้อ ใส่ฮอดในน้ำซุปแจ่วฮ้อนนะครับเนาะ เป็นอีกเคล็ดลับหนึ่งของความแซ่บความกลมกล่อมแบบลงตัวในเมนูพวกต้มนะครับเนาะ นี่ครับ มาเบิ่งในส่วนของผักบ้างครับผม ใส่เป็นข่าตะไคร้ใบมะกรูดนี่ครับ หั่นเป็นชิ้นลงไปนำครับผม แล้วก็มีในส่วนของลูกโดดเด้อครับเด้อ เราใส่ผักซุมันสุกยากลงไปซะก่อนครับ นี่ครับบักพริกขาวครับผม แล้วก็หอมต้นหอมนะครับเนาะ เราเอาใบมันไปใส่ลาบครับ ซุมหอมซุมหัวมันนี่เอาไว้ถ้าใส่พวกอ่อมพวกนี้แหละครับ อันที่ใส่ลงไปนี่เป็นเครื่องแกงนะครับเนาะ มีข่าตะไคร้ใบมะกรูด แล้วก็กระเทียมปั่นใส่กันครับ แล้วก็ตามด้วยพริกสด แล้วก็พริกแห้งครับผม ผงนัวผงแซ่บข้าวคั่วตามลงไปครับผม พริกป่นพร้อมครับ เมนูนี้ใส่พริกหลายพริกคือหยังเด้อครับ ใส่น้ำปลาแดกนำครับ นี่ครับหอมๆครับผมนัวๆตื่มกันไปครับ ผักชีลาวครับ แล้วก็ผักคาดหัวแหวนครับผม โอ้ตัวนี้เดาลิ้นดีดีเด้อครับ ตับตับตับพู้นนี่ครับ ส่ำหม่าล่าพู้นล่ะครับนี่ นี่ครับใส่เข้าไปนำครับ ผักคาดหัวแหวนหากินยากเนาะครับเนาะ ผักอันนี้ ตามด้วยผักอีตู่ครับ เพิ่มเติมเสริมความหอมกันเข้าไปครับผม ใบชะพลูหรือว่าผักอีเลิศก็ใส่เข้าไปนำครับ ผักใส่อ่อมอยู่ร้านสิบ่มีผักสีขาวนะครับเนาะ เพราะว่าพวกผักสีขาวพวกกะหล่ำผักกาดขาวอิหยังเนี่ยมันจะไปอยู่ในจานผักเสิร์ฟ ก็บ่อยากให้ลูกค้ารู้สึกเกิดความรู้สึกว่าเอาผักที่เหลือจากการกินบ่เบิดแล้วเอากลับมาเฮ็ดพวกเมนูจั่งซี้ต่อครับ เอามา reuse ใหม่เนี่ยครับ บ่อยากให้เกิดความรู้สึกแบบนั้นครับ อยาก save ความรู้สึกในส่วนนี้ไว้ครับ ก็เลยเลือกใช้พวกผักในการเฮ็ดอ่อมนี่ต่างหากครับผม เอาเป็นผักใบเขียวพวกนี้ครับ จากนั้นก็ผักเราได้กลิ่นหอมสุกดีแล้วใส่เครื่องในที่เราซอยไว้ลงไปครับผม ใส่เลือดเข้าไปเพิ่มความเข้มข้นให้น้ำแกงน้ำอ่อมอีกจักหน่อยครับ นี่ครับ โอ้ได้การแล้วครับ เป็นอันเสร็จสรรพเรียบร้อยครับ หอมห่วยๆครับ พร้อมเสิร์ฟพร้อมรับประทานครับผม อ่อมเครื่องในรวมเนาะครับ นี่เลย มีให้บริการทุกร้านทุกสาขาเลยนะครับเด้อ นี่ครับ เสิร์ฟแบบร้อนๆจั่งซี้เลยครับ หอมเป็นหอม นัวเป็นนัว แซ่บเป็นแซ่บครับผม นี่ครับโรยข้าวคั่วเพิ่มความหอมไปอีกจักหน่อยครับผม ได้อ่อมแล้วบัดนี้ก็สิเป็นลาบเด้อครับพี่น้องท่านผู้ชมนี่ครับเนื้อสะโพกบุกดากมาใหม่ๆสดๆเลยครับนี่ครับแก่นปักๆเลยครับ เนื้อเด้งๆล้มปุ๊บปาดปั๊บมานะครับเนาะสาขาจอมพลกับสาขาเหล่านาดีขอนแก่นนี่ครับลงเนื้อสามยกเลยนะครับมื้อหนึ่งครับผมสิบโมงเช้าบ่ายสองหกโมงแลงเนาะครับเนาะพี่น้องท่านผู้ชมมาใช้บริการมารับประทานอาหารอยู่ร้านได้กินเนื้อสดใหม่ตลอดทั้งวันแน่นอนครับเบิ่งดูครับนี่เหนียวเนื้อติดมีดติดเขียงดีขนาดครับผมบ่แม่นแค่สดใหม่มื้อต่อมื้อเด้ครับสดอยู่ยังมื้อครับผมมื้อหนึ่งสามยกครับนี่ครับใส่เครื่องในเข้าไปนำครับอย่างละตอนสองตอนนะครับประกอบกันไปครับไข่หลังหัวใจตับนะครับสามสิบกีบดอกจอกคะน้านะครับใส่เข้าไปนำครับผมบ่แม่นสดใหม่แต่เนื้อเด้ครับท่านผู้ชมพวกบักพริกข้าวคั่วมื้อนี้ครับคั่วมื้อละสองยกเลยครับคั่วเทื่อละหน่อยครับผมอาจสิบ่แซ่บที่สุดในโจโลกฟ้าแต่ว่าใส่ใจเกินร้อยแน่นอนครับผมนี่ครับเป็นเนื้อเป็นเครื่องในเป็นอิหยังหมู่นี้ครับเราหั่นเอาใหม่สับเอาใหม่ครับจานต่อจานออเดอร์ต่อออเดอร์ไปเลยเด้อครับเด้อบ่ได้หั่นบ่ได้สับถิ้มไว้ให้มันคายกลิ่นคายรสชาติเอกลักษณ์ของมันเนาะครับปรุงรสครับบัดทีนี้มีน้ำปรุงลาบเนาะครับเนาะแล้วก็มีพริกป่นมีเลือดเข้าไปนะครับเนาะน้ำปรุงลาบก็สิมีรสขมรสเค็มรสนัวในตัวแล้วนะครับเด้อเป็นรสชาติที่ลงตัวนะครับล็อกไว้แล้วว่าซั่นไปลาบแบบล็อกสเปกครับผม <laughs> นี่ครับใส่ใบมะกรูดใส่ต้นหอมเข้าไปครับลาบอยู่ร้านบ่ได้ใส่หลายผักเด้อครับเด้อนี่ครับใส่ข้าวคั่วเข้าไปนำครับนี่เพื่อเราต้องการชูรสชูกลิ่นวัตถุดิบของเรานะครับเนาะเนื้อเราสดใหม่แรงครับหอมหินๆครับผมบ่ต้องการให้อิหยังไปงำมันบ่ต้องการเพิ่มปริมาณให้มันพร้อมนี่ครับอยากได้ผักอันใดไปกินกับเอาครับอยู่ในจานผักมีสารพัดผักเลยครับบ่ได้อยากให้มันเสียรสชาติของมันนะครับเนื้องัวใหม่ๆเจอกับบีงัวแท้เข้าไปนี่มันหอมชูรสชูกลิ่นกันบ่แรงแล้วครับนี่ครับเสิร์ฟไปพร้อมกับแจ่วขมๆนี่ครับแจ่วบีแท้เพียหัวพุงนี่ครับใส่กับผักกะเดาเข้าไปนำนี่ครับพร้อมเสิร์ฟพร้อมรับประทานครับนี่ชุดมินิครับเสิร์ฟมานำกันสองเมนูครับมื้อนี้ครับ ลาบขมๆนะครับเนาะ กับอ่อมแซ่บๆนี่ครับ นี่จานผักเบิ่งเอาโลดครับพี่น้องท่านผู้ชมพู้นนะอยากกินผักหยังครับ ตอนนี้เขาก็เปิดมาแล้ว สิบเอ็ด สาขานะครับพี่น้องท่านผู้ชมอยู่ที่อุดรขอนแก่นร้อยเอ็ดอุบลสกลชลบุรีพิษณุโลกลาดกระบังนะครับสำหรับสาขาตลาดจอมพลที่อยู่ในคลิปนี้นะครับเปิดให้บริการทุกมื้อเลยนะครับได้บ่มีวันหยุดเลยครับ สิบเอ็ดโมงถึงห้าทุ่มนะครับ ร้านอยู่พื้นที่ของตลาดจอมพลอยู่โซนทั้งเทิงนะครับได้โซนบนนะครับเนาะ อยู่ตรงข้ามกันกับร้านชิวเหล้า อยู่ก่อนถึงร้านนายตองหมูกระทะครับมีเดินหม่องจอดรถกว้างขวางสะดวกสบายครับเรียนเชิญพี่น้องท่านผู้ชมเลยครับอยู่ร้านมีทั้งห้องแอร์แล้วก็โซนในร่มแบบอบอุ่นอุ่นแบบบ้านๆก็มีคือกันครับผมขอบคุณที่ให้เกียรติติดตามรับชมจนฮอดนาทีนี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ